สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ วันนี้เป็นเรื่อง กตัญญูหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นหนังสือของพระเดชพระคุณแม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ ลองมาฟังเนื้อหาดู ผมคิดว่าเนื้อหานี่น่าสนใจ มากนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ มีญาติโยมมานั่งฟังธรรมในวันอังคารจนถึงเสาร์อาทิตย์ เป็นจำนวนมาก ที่อยากจะทราบว่าอดีตชาติเคยทำอะไร ไว้ ทำกรรมอะไรไว้ อยากแก้ไขชีวิตปัจจุบันให้ดีขึ้น เพราะทุก เรื่องลูก เรื่องครอบครัวที่บ้าน แม่ชีก็ถามว่าโยม ดูแลพ่อแม่มากี่ปีแล้ว โยมตอบ ดูแลมานานแล้ว ตอนนี้ก็ดูแลอยู่ที่บ้าน แม่ชีถามโยมว่า โยม ให้เงินพ่อแม่โยมใช้หรือเปล่า โยมตอบว่า อ๋อ ให้ใช้ค่ะ ให้ใช้ทุกเดือน แม่ชีถามต่อ โยมมีพี่น้องหลายคนไหม โยมตอบ หลายคนค่ะ แต่ก็ไม่ได้เรื่องได้ราวสักคน เลี้ยงไม่โตมีแต่ภาระ แม่ชีถามต่อ ทำไมโยมคิดว่าเป็นภาระล่ะ โยมตอบ จะไม่ให้คิดได้ไงคะแม่ชี ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ แม่ชีพูดต่อ โยมมีบุญ นะ ที่ได้ดูแลพี่น้องพ่อแม่ แต่โยมต้องหลบหลบซ่อนซ่อนสามี เพราะกลัวว่าเขาจับได้ว่า จะเอาเงิน ให้พ่อแม่พี่น้องใช้ โยมตอบว่า จริง จริงค่ะแม่ชี หนูเบื่อมากเลย ให้เงินพ่อแม่ไว้ใช้ พ่อแม่ก็เอาให้น้องสาวน้องเขย เอาอะไรไว้ให้ ทองหยองให้ใส่ ก็พี่สาวพี่สะใภ้มาเอาไปหมด หนูไม่กล้าบอกแฟน หนูหรอกค่ะ กลัวเขาด่า แม่ชี พูดตอบ โยม แม่ชีจะบอกให้เอาบุญนะ โยมให้ไม่ขาด ให้พ่อแม่แล้วเขาจะเอาไปให้ใครก็เรื่องของเขา พ่อแม่เห็นลูกทุกข์ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะจุนเจือ โยมเป็นผู้ให้ โยมก็ได้บุญสองต่อ แต่โยมกลับไปต่อว่าพ่อแม่ว่าถ้าไม่มีหนู พ่อแม่จะกินอะไรคำนี้เป็นกรรม ส่งผลมาที่ลูกโยม ลูกโยมติดยาติดเหล้าเพราะโยมคิดว่าพี่น้องเอาไปทำเรื่องไม่ดี ลูกโยมเป็นผู้รับกรรมโยมคิดกับพ่อแม่ไม่ดี ก็ต้องรับทุกข์ที่ลูกโยมติด อบายมุข คิดว่าเป็นภาระ ก็ไปรับบุญชาติหน้า แล้วกัน กรรมดี หรือคิดดี คิดใหม่นะโยมนะครับก็ประมาณนี้พิจารณาดูนะครับ ว่าเวลาเราให้เงินพ่อแม่เนี่ย เรายังไปนั่งวุ่นวาย หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วคิดว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ